ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับตื่นแต่เช้ามานะครับหกโมงกว่าๆนะครับ จะมาพาทุกท่านนะครับ ไปเปลี่ยนเมนูคลิกขวาตรงนี้นี่นะเห็นไหมครับคลิกขวานะครับมันเป็นของ Windows สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ครับไม่ชอบแบบ Windows สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปแบบ Windows สิบ ได้ครับ เปลี่ยนไปเป็น Windows สิบ ได้คลิกขวาปุ๊บให้มันเหมือน Windows สิบ เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะ สมมุติว่านะในอนาคตนี่เราเปลี่ยนไปเป็นเหมือน Windows สิบ แล้วนะครับ เราอยากกลับมาใช้เหมือน Windows สิบเอ็ด เหมือนเดิมทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทั้งตั้งค่าใช้งานแบบ Windows สิบ แล้วก็สอนกลับ กลับคืนมานะครับ เอากลับคืนมาใช้เหมือน Windows สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะจะพาทำนะครับ ผมขอชี้แจงก่อนว่าลิงก์ที่ผมให้โหลดในใต้คลิปแต่ละอันนะครับ ถ้าลิงก์ไหนมันเสียนะครับกรุณาเม้นแจ้งผมนะครับ ไม่ใช่เม้นมาด่านะครับ ก็คือให้ให้เม้นแจ้งว่าลิงก์มันเสียนะนะครับ เม้นบอกผมนะครับ ผมจะ แนบลิงก์มาให้เพราะว่าผมเข้าบัญชี Google นะครับ ผมเข้าบัญชี YouTube ทุกวันนะครับ ผมจะจะมาเปลี่ยนแปลงให้นะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะ ก็คือให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ ไฟล์มันจะชื่อว่า Win สิบเอ็ด right click นะครับ เป็นไฟล์บีบอัด .rar นะครับ Win หนึ่งหนึ่ง นะครับ right click นะครับ โหลดลงมาเลยนะครับ โหลดลงมาแล้วมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้นี่ File Explorer ตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมาจะเจอคำว่าดาวน์โหลดด้านซ้ายมือครับ ก็จะเจอ Win หนึ่งหนึ่ง right click แบบนี้เลย ท่านก็แตกไฟล์ออกมานะครับ อย่างเช่น คลิกขวานะครับ Windows สิบเอ็ด จะมีโปรแกรมแตกไฟล์ในตัวนะครับ ตัวนี้ครับ Extract All นะครับ หรือจะใช้โปรแกรม Win WinRAR ก็ได้ครับ แต่ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ตัวนี้มันมีโปรแกรมแตกไฟล์ให้เลย คลิกขวา Extract All นะครับ ปั๊บ แล้วก็ next ไปเลยนะครับ Extract เลยครับ ไม่ใช่ next ครับ Extract เมื่อท่านแตกไฟล์ออกมาแล้วมันจะได้โฟลเดอร์เหลืองๆข้างกันมานะครับ นะครับ บางทีมันก็จะเปิดหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ท่านจะเห็นไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่สองอันครับ Win สิบ เมนูหมายความว่า ท่านรันตัวนี้นะครับ มันจะกลับไปเป็น คลิกขวาแบบ Windows สิบ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเปลี่ยนใจอยากใช้ Windows สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ อยากใช้เมนูคลิกขวาแบบนี้ ให้ท่านมารันตัวนี้นะครับ นะครับ ก็คือมีสองอย่างให้เลือกนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะรัน Windows สิบ ให้ดูก่อนนะครับ มันจะย้อนกลับไปเป็น Windows สิบ ให้ดูนะครับ เดี๋ยววิธีการก็คือดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็รันนะครับ รันนะครับ ถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไรนะ ถาม yes ตอบ yes นะครับ อ่าถาม yes ตอบ yes นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ถามว่าเปลี่ยนหรือยังครับ ตัวนี้ผมคลิกที่ Win สิบ เมนูนะครับ ผมจะกลับไปใช้ Windows สิบ นะครับ คลิกขวามันได้ไหมนะครับ ยังไม่ได้ครับ ต้องรีสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีสตาร์ทมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ Windows สิบเอ็ด Build ล่าสุดนะครับ เป็นตัวตัวเต็มเลยนะครับ เป็นตัวที่ที่ Microsoft ปล่อยออกมาตัวเต็มนะครับ ใช้ได้นะครับ ดูนะ คลิกขวาครับ เห็นไหมครับ Display Setting Personalize ครับ เหมือน Windows สิบ เป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ View by Sort by อะไรเหมือนเดิมครับ อ่า ทีนี้เกิดวันดีคืนดีครับ คลิกขวาแบบนี้ โอ้ยมันไม่เหมือนเพื่อนนะครับ มันไม่เท่เหมือนเพื่อนเลยนะครับ อยากกลับไปใช้ Windows สิบเอ็ด เหมือนเดิมทำยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไฟล์ที่ใต้คลิปของผมนะไปเก็บไว้ดีๆนะครับ ที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ ผมไม่สอนโหลดอีกนะนะครับ ก็เข้าไปที่เดิมครับ แตกไฟล์ออกมาเข้าไปที่เดิมก็ Win สิบเอ็ด เมนูตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ กด run นะครับ ถ้าถามกด run กด run นะครับ ถ้าถาม yes ตอบ yes นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ Registry เรียบร้อยโอเคครับ เสร็จแล้วกลับมาหรือยัง คลิกขวาดูซิมาทันทีเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ คลิกขวามาทันทีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตอนเปลี่ยนไปเป็น Windows สิบเอ็ด นี่ Windows สิบ นี่มันมันต้อง restart นะครับ แต่ตัวนี้ผมลองแล้วผมคลิกขวามันมาทันทีเลยนะครับ กลับมาแล้วนะครับ คือเราไปสาสามารถที่จะสลับไปมาได้นะครับ แต่ทางที่ดีก็คือผมแนะนำให้ restart เครื่องนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะสองไฟล์นั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ ก็ติดตามด้วยก็ยิ่งดีนะครับ สวัสดีครับ